รัฐบาลเตรียมเร่งอุดช่องโหว่ฟอกเงินเทาผ่านหุ้น-คริปโทฯและทองคำครับ คุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงความคืบหน้าการแก้ปัญหาเงินเทาที่เข้ามาฟอกเงินในประเทศไทยผ่านช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะตลาดหุ้นคริปโตเคอเรนซีและก็ทองคำนะครับ โดยกระทรวงการคลังเนี่ยได้ร่วมกับกลต.และธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังเดินหน้าแก้ปัญหาช่องโหว่เหล่านี้ โดยเฉพาะในส่วนที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามากำกับดูแลอย่างชัดเจน อย่างกรณีคริปโตนะครับ แพลตฟอร์มสำหรับซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแบบ P2P หรือว่า Peer to Peer เนี่ย อันนี้มันยังเป็นช่องว่างที่กลต.เข้าไปกำกับดูแลไม่ถึง ขณะที่ระบบการแลกเงินหรือว่า Exchange ก็จะให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปดูแล สำหรับทองคำอันนี้ก็ยังไม่มีใครกำกับดูแลชัดเจนเหมือนคริปโตนั่นแหละครับ คุณเอกนิติยอมรับว่าก็ยังเป็นปัญหา มีเพียงกรมศุลกากรเท่านั้นที่เห็นเรื่องของการนำเข้าส่งออก ซึ่งกำลังให้ทางปลัดกระทรวงการคลัง หารือกับกรมสรรพากร ธนาคารแห่งประเทศไทย และกรมศุลกากร เพื่อหาแนวทางแก้ไข ทั้ง 3 ช่องโหว่เหล่านี้นะครับ ทั้งหุ้น-คริปโทแล้วก็ทองคำเนี่ย ปัญหาก็คืออำนาจของหน่วยงานต่างๆ ยังไม่ครอบคลุมไปถึงทั้งหมด เช่น ปปง แบงก์ชาติ และกลต.จากนี้ทางกระทรวงดีจะออกพระราชกำหนดเพื่อมาปิดจุดอ่อนตรงนี้ครับ คุณเอกนิติย้ำว่าเป้าหมายก็คือการวางมาตรฐานสากลมาแก้ไขปัญหา และคาดว่าภายในสิ้นปี 68 นี้ จะได้เห็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรอติดตามกันต่อไปครับ